สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่เกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปลุยสงครามบอสกิจกรรมสุดพิเศษครับโดยบอสที่เราจะหวดกันในวันนี้เนี่ยก็คือเทพอสูรคิมาร่านะครับสำหรับคิมาร่าเนี่ยต้องบอกว่ามันกลับมาในรอบ 4 เดือนเพื่อนๆแต่ก่อนที่เราจะไปหวดบอสคิมาร่ากันนะครับตอนนี้ทางเกม7บาปนะครับมันมีโค้ดใหม่มาด้วยเพื่อนๆผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับซึ่งโค้ดที่ว่าก็คือนี่เลยครับ 7DS Ultra นะครับสำหรับโค้ดนี้เนี่ยเป็นโค้ดที่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะเพราะมันแจกสร้อยคอ SSR ครับสูงถึง 50 อันเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอกรอกโค้ดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุยบอสเทพอสูรคิมาร่ากันก็สำหรับวิธีการกรอกโค้ดนะครับง่ายๆเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับพอคลิกขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นหน้าต่างนี้ครับ จะขึ้นแบบนี้นะมันจะมี 3 ช่องให้เรากรอกครับช่องแรกคือให้ใส่ enter member code นะครับช่องที่ 2 ให้เลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ช่องที่ 3 จะเป็นรหัสคูปองนะครับซึ่งวิธีดู member code ก็ง่ายๆเลยเพื่อนๆกดตรงเลเวลกลางจอได้เลยครับข้างบนตรงนี้นะพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับนี่เลย Netmarble ID นะครับช่องที่ 3 นะเพื่อนๆสามารถคลิก copy ตรงนี้ได้เลยครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอามา paste ลงตรงช่อง enter member code ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ใส่รหัสคูปองครับ 7DS Ultra นะครับโอเคแล้วก็คลิก use นะครับแค่นี้เสร็จเลยเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะสร้อยคอวิวัฒน์ระดับ SSR นะครับสูงถึง 50 เส้นเลยนะและถ้าใครไม่อยากลืมนะครับผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะกรอกตอนนี้เลยนะครับไม่ต้องกรอกหลังดูจบนะกรอกกันตอนนี้แล้วค่อยดูต่อก็ได้ครับโอเคก็กลับมาที่เทพอสูรคีมาล่ากันต่อนะครับก็สำหรับสงครามบอสกิจกรรมสุดพิเศษนะครับเป็นคอนเทนต์ที่พลาดไม่ได้เพราะอย่างแรกนะครับมันจะมีรางวัลเคลียร์การท้าทายอยู่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆตีบอสครบ 20 รอบนะครับจะได้รับเพชรเพิ่มเติม 5 เม็ดตรงนี้ด้วยนะที่สำคัญของระหว่างทางเนี่ยบอกเลยว่าของดีๆทั้งนั้นนะครับยิ่งไปกว่านั้นของในศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับก็เด็ดไม่แพ้กันเลยนะไม่ว่าจะเป็นตาประทับตำนานนะครับอันนี้เนี่ยแลกได้ถึง 20 อันเลยนะแล้วก็ยังมีวัตถุดิบอื่นๆนะครับนี่ครับมีทั่งนะครับของตกจากบอสนะครับและสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยมันยังมี costume พิเศษนะครับของ melio ดัสแล้วก็โกเทอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าสำหรับระดับความยากที่เราจะลุยกันในวันนี้นะครับแน่นอนจะเป็นระดับ Extreme นะถ้าเพื่อนๆมีทีมครบเนี่ยสามารถเปิด auto ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ทีมไม่ครบอาจจะกดมือเอาก็ได้นะสำหรับตรงนี้นะครับส่วนผู้เล่นใหม่นะครับถ้าปั้นของไม่สุดเพื่อนๆไม่ต้องฝืนเล่น Extreme ก็ได้นะครับอาจจะเลือกระดับที่ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น normal หรือว่า hard นะครับขอแค่เพื่อนๆเล่นทุกวันเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะสามารถแลกของสำคัญจากคอนเทนต์นี้ได้ครบแน่นอนนะสำหรับทีมแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีม auto กันก่อนละกัน ก็สำหรับคนที่มีตัวละครตามนี้นะครับเพื่อนๆสามารถจัดตามผมได้เลยนะลำดับเนี่ยก็ให้เรียงตามนี้เลยนะครับมันจะสามารถ auto ได้แบบ 100% นะซึ่งช่องแรกครับสำหรับคนที่ไม่มี Ultimate Escanor นะครับเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนเป็น Escanor เขียวระดับ LR ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้นะก็คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมใช้เป็น Ultimate Escanor ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน โอเคนี้ผมก็เปลี่ยนเซตหน่อยนะครับสำหรับเซตอุปกรณ์เนี่ยทุกตัวนะครับให้ใส่เป็นเซตโจมตี crit damage ได้เลยนะครับก็สำหรับสิ่งที่ต้องระวังของบอสมีอย่างเดียวเลยก็คือเอกลักษณ์เพิ่ม stat พื้นฐานอันนี้เพื่อนๆบอสจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง 10% ต่อ1 effect buff ในสนามรบได้นะครับซึ่งถ้าเราจัดทีมสาย buff ลงไปสู้เนี่ยบอกเลยว่าหวดลำบากมากกว่าเดิมเยอะนะเพราะ stat ของบอสนะครับไม่ว่าจะเป็นความถึกหรือว่าเลือดเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยนะดังนั้นทีมที่เราจะเอาไปลงเนี่ยก็คือ1นะครับทีมที่เน้น boost stat ฝ่ายเราที่ไม่ใช่ buff ฟ้ากับแปะ debuff ที่ตัวบอสนะครับสำหรับเซต support artifact ที่ใช้นะครับก็จะใช้เป็นเซตนี้เลยเซตว่ายน้ำปีล่าสุดนะครับเพิ่มพลังโจมตีอัศวินผู้พ้องทั้งหมด 3% ต่อผู้พ้องที่กำหนดที่เป็นเผ่ามนุษย์หรือว่าเผ่าไม่ระบุในสนามรบ1คนนะครับสำหรับเซต artifact เซตนี้นะครับจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยหยิบมาใช้บ่อยมากนะถ้าเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าคนไหนที่ไม่มีเซตนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้นะครับมันมีกิจกรรมที่เพื่อนๆจะสามารถรับ artifact เซตนี้ได้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสามารถเอาเซตนี้มาใช้งานได้นะโอเคแล้วก็อาหารที่กินนะครับแน่นอนกินเป็นอาหาร boost พลังโจมตีได้เลยครับสมาชิกทีมเรานะครับจะประกอบไปด้วย1 Ultimate Escanor 2 Roxy คลั่งนะครับ3มิคาสะอันนี้เนี่ยเป็นตัว buff ฝ่ายเรานะแล้วก็4จะเป็นบันแสงครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันก่อนเลยครับ บอกเลยบอสตัวนี้เนี่ย คือมันค่อนข้างถึกนะ auto ไม่ค่อยง่ายนะครับมันต้องเป็นทีมเฉพาะทางนิดหนึ่งนะ และเผ่าพันธุ์ที่สามารถสู้ได้ดีสุดณ patch นี้นะครับแน่นอนก็ยังคงเป็นคอมมนุษย์เพื่อนๆ ก็นี่ครับโผล่มาเนี่ยบันเขาจะแปะ debuff ไปเลยนะ คือบอสเนี่ยมันจะเน้นใช้การ์ดทางขวามือสุดก่อนเพื่อนๆ โอเคเรียบร้อยนะครับ phase แรกนะครับง่ายๆแบบนี้เลยแล้วก็เข้าสู่ phase ที่2ครับ อย่างที่บอกนะครับใครที่มีตัวละครครบตามนี้นะคือ auto ชิลมากนะครับบอส Kimara นะ นี่ครับ โอเค ก็อันนี้เนี่ยมันมีการ up rank นะ บอทมันก็จะใช้การ up rank ขึ้นมาก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรเคลียร์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการของ roxy หรือว่าการของป่าเนี่ยมันเอาอยู่อยู่แล้วนะ โอเคเรียบร้อยครับ ก็จบไปนะครับสำหรับทีม auto นะต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูทีมกดมือกันบ้างดีกว่าสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครตามนี้เป๊ะๆนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องประยุกต์นิดนึงนะก็สำหรับอีกทีมนะครับผมก็ยังคงอยู่กับทีมมนุษย์นะครับโดยตัวละครที่ใช้ผมจะใช้เป็นเอสคานอร์เขียวนะครับแล้วก็บันแสงส่วนอีก2ตัวที่เหลือเนี่ยผมจะเน้นเอามา buff แล้วก็ debuff ศัตรูนะครับโดยตัวที่หยิบมาเนี่ย1นะครับจะเป็น eastin ว่ายน้ำสีเขียวนะครับแล้วก็2จะเป็นอาร์เธอร์เขียวครับสำหรับวิธี set up ของนะครับจะเหมือนกันเลยตัวละคร damage เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้เป็นเซตโจมตี crit damage ได้เลยนะ โอเคเอสคานอร์ผมก็เปลี่ยนนิดนึงนะครับ แล้วก็บันนะครับเป็นโจมตี crit damage เหมือนกันนะ eastin กับอาร์เธอร์ถ้ามีโจมตี crit damage เนี่ยก็ใส่มาด้วยก็ได้นะครับเซตการ์ด support artifact นะครับก็เหมือนเดิมเลยใช้เซตว่ายน้ำล่าสุดนะครับแล้วก็อาหารที่กินจะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีนะ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับ โอเคครับก็มาบอส Kimara นะครับสำหรับวิธีเล่นทีมนี้เนี่ยอาจจะต้องเรียงลำดับนิดนึงครับเพราะเอกลักษณ์ของ eastin นะครับมันจะมีประสิทธิภาพที่สุดก็ต่อเมื่อเราแปะ debuff ครบ 8 ครั้งนะด้วยเอกลักษณ์สาวน้อยริมหาดนะครับจะสามารถเพิ่มอัตราเจาะเกราะอัตรา critical และ damage critical ของอัศวินผู้พ้อง 5% ต่อ1 effect buff ที่ติดบนตัวศัตรูทั้งหมดได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้เป็นการ์ดอาร์เธอร์1ใบเพื่อนๆแล้วก็ eastin นะครับแล้วค่อยใช้บันอีก2ใบครับ เพื่อรีด damage บันให้เยอะที่สุดนะ นี่ครับเพราะว่าเวลาที่เราโจมตีไปเนี่ยศัตรูจะติด debuff ของบันนะครับลดความสามารถด้านโจมตีนะ โอเคเดี๋ยวลองดูครับตายไหม โอเคได้อยู่นะครับแต่ว่าของบันเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องปั้นสุดนิดนึงนะสำหรับทีมนี้นะครับ เรียบร้อยครับมา phase ที่2นะครับก็ phase ที่2เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากครับเราใช้การเอสคานอร์ให้เยอะที่สุดนะครับก็ถ้ามีบันก็ใช้บันเสริมไปได้นะ โอเคก็หวดๆไปเลยครับแค่นี้ก็จบละ phase ที่2นะครับ โหดูป่ายังไงก็ป่ายังไงก็เป็นป่านะ เรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับสำหรับทีมนี้นะ ส่วนเผ่าพันธุ์อื่นเอาจริงๆมันก็สามารถเล่นได้เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น comp นางฟ้าหรือว่า comp ไม่ระบุนะครับแต่มันก็อาจจะเหนื่อยกว่า comp มนุษย์นะเพราะเอาจริงๆสำหรับบอส Kimara เนี่ยบอกเลยว่า comp มนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่สามารถเคลียร์จบได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับใครที่มีทีมอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถลองจัดเอาไปเล่นกันดูได้นะที่ต้องระวังอย่างเดียวเลยก็คืออย่าเล่นทีมสาย buff เพราะมันจะทำให้บอสเนี่ยเอาไม่ลงนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกด like Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
いいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡。